CAT ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมความรู้และสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้ากลุ่มบริการสื่อสารข้อมูลมาอย่างต่อเนื่อง โดยในปีนี้ได้จัดกิจกรรม Click CAT ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีคุณสมยศธนพิรุณธรผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการตลาดและการขาย เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรม ที่ห้องฝึกอบรมศูนย์โทรคมนาคมนนทบุรี สำหรับปีนี้เป็นการสัมมนาในหลักสูตร Information Security Awareness and Testing Vulnerability Standards ส่งเสริมความรู้ด้านเทคโนโลยีในอนาคต และการป้องกันภัยร้ายที่มีแนวโน้มและรูปแบบการคุกคามของระบบเทคโนโลยีสารสนเทศในรูปแบบใหม่ รวมถึงเทคนิคการเฝ้าระวังเครือข่าย การปกป้องข้อมูลสำหรับการสำรองข้อมูล และให้ความรู้เรื่องมาตรฐานการป้องกันทางกฎหมายเบื้องต้นด้วย
ผมค่อนข้างประทับใจนะครับ เพราะว่า จากที่เข้ามาจอยนะครับอบรมสองครั้งแล้วนะครับ ก็การเตรียมการนะครับของทีมงานเตรียมเตรียมได้อย่างครบถ้วนมากนะครับ รวมทั้งวิทยากรเองก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒินะครับ แล้วก็ให้สามารถให้ความรู้ได้ค่อนข้างกระจ่างครับ ในนาทีนี้นะครับหลักสูตรที่เหมาะสมก็น่าจะเป็นเรื่อง ไอ ที Security เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ทุกหน่วยงานเองเนี่ยก็มุ่งหน้าไปเพื่อจะเพิ่มเติม คุณสมบัติใน part ของ Information Security นะครับ
ถ้าโดยทั่วไปผมก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ CAT มาริเริ่มทำตรงนี้ แต่ว่าในความเห็นผมผมยังคิดว่ายังมีจุดอันหนึ่งซึ่งอาจจะอยู่ในวงแคบจนเกินไป เพราะว่าสิ่งที่ผม ได้ได้สัมผัสมาก็ยังเห็นว่าจะเป็นคนหน้าเดิมซ้ำผมอยากจะให้กระจายออกไปโดยเฉพาะหลายๆคนที่จำเป็นจะต้องรู้ในเรื่องพวกนี้อย่างน้อยให้เขาเกิด awareness
เอ่อประทับใจในหลักสูตร โดยภาพรวมทั้งหมดประทับใจหมดนะครับของ CAT นะครับ หลักสูตรนี้ก็โอเคก็ประทับใจมากเหมือนกัน เพราะว่าเป็น เทคโนโลยีที่กำลัง มาแรงในช่วงนี้นะครับ ถ้าบริษัทไหนไม่มีวิธีหรือป้องกันตรงนี้ความเสียหายเกิดขึ้นเยอะนะครับ หลักสูตรที่มาอบรม สองสาม วันนี้นะครับ ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ว่าโอเคเรารู้เทคนิควิธีการแล้วว่าช่องโหว่ตรวจสอบช่องโหว่ในระบบเราเป็นมีอะไรบ้าง แล้วเราควรปิด ยังไงบ้าง แล้วนำไป พัฒนาให้ระบบได้มีความสามารถมีความเสถียรมากขึ้น
การอบรมครั้งนี้ครับผม ทำให้ทางผมเนี่ยสามารถ รู้ถึงภัย ที่จะถูกโจมตีจากภายนอกคือการแฮ็กการอะไรทั้งหลายเพราะว่าทุกวันนี้ บริษัทต้องพึ่งพาระบบ ไอ ที เป็นหลัก นะครับผมการการป้องกันก็เลยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดครับผมการมาอบรมในครั้งนี้ก็คือเราสามารถได้รับรู้ว่าวิธีการแฮกจากภายนอกเนี่ยมันจะมาทางด้านใดบ้างทำให้เราสามารถป้องกันได้ครับทางทางหน่วยงานเอกชนทั่วไปก็คือทำงานกัน กันตามตามรูทีนตามศักยภาพที่มีอยู่ อยากให้เสริมว่าเอ้ยความเสี่ยง ภายในองค์กรหรือว่าความเสี่ยงที่ภายนอกจะเข้ามาเนี่ยฮะมันมีอะไรบ้างแล้วเราจะต้องเตรียมตัวรับมือกับมันอย่างไร